สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EP นี้ยังอยู่ในเรื่องราวของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะฮะท่านผู้ชมครับ ผมจะพาไปดูบรรยากาศนะครับการลงพื้นที่ของทูตทหารและสื่อทั่วโลกครับที่ได้พากันติดตามสถานการณ์นะครับไปยังพื้นที่ได้รับความเสียหายหลังจากที่ทางกัมพูชาได้ยิง BM21 นะครับจรวดไร้ลำกล้องของเขมรมาโจมตีใส่พลเรือนไทยของเรา ซึ่งตามรายงานข่าวเนี่ยท่านผู้ชมครับมีทูตจากต่างประเทศนะครับเอกอัครราชทูตของบรูไนญี่ปุ่น เมียนมาชัดเจนเลยครับว่ามิตรแท้เนี่ยนะฮะส่งถึงเอกอัครราชทูตลงพื้นที่เนี่ยท่านผู้ชมครับทั้งบรูไนทั้งญี่ปุ่นเมียนมาท่านผู้ชมครับรวมถึงระดับอุปทูตนะครับ3ประเทศได้แก่มาเลเซียสปป.ลาวและอินโดนีเซีย รวมถึงผู้แทนการทูตครับ ระดับต่างๆ5ประเทศได้แก่สหรัฐอเมริกา สิงคโปร์จีน เวียดนามและฟิลิปปินส์เดินทางไปกับทางทูตทหารทั้ง23ชาตินะครับประกอบไปด้วยจีน มาเลเซีย ปากีสถาน เกาหลีใต้ รัสเซีย สิงคโปร์ เยอรมัน อินเดีย ลาว แคนาดา ฝรั่งเศส สหรัฐอเมริกา ฟิลิปปินส์ ญี่ปุ่น เวียดนาม อิตาลี เนเธอร์แลนด์ อินโดนีเซีย สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน บรูไน ทูเคีย และอังกฤษนะครับงานนี้เป็นการแฉเขมรครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์นะครับที่เคยมีมา ซึ่งเวลาตอนเช้านะครับทางฝั่งของคณะทูตครับได้เดินทางไปที่อุบลราชธานีนะครับที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อที่จะได้ฟังคำบรรยายก่อนนะครับจากทางกองทัพไทยของเราที่ได้มีการสไลด์ภาพนะครับทุกผู้ชมครับ ที่เราเก็บหลักฐานไว้ตั้งแต่ก่อนนู่นเลยนะครับเผาศาลาตีมุกทุกผู้ชมครับ ทหารเขมรบุกรุกพื้นที่มาขุดคูเลตนะหลักฐานนี่ชัดคาตาทุกผู้ชมครับการลุกล้ำพื้นที่เรานะฮะจากแผนที่เดิมนี่ท่านผู้ชมครับดูฮะเขมรมันลุกล้ำเข้ามานะครับในเขตของประเทศไทยเราก็อธิบายเป็นฉากๆไปเลยครับตั้งแต่วันที่13 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 ครับจนไปถึงวันที่ 28 กรกฎาคม ปี 2568 ท่านผู้ชมครับนี่ฮะเราเองก็รายงานว่าเขมรเนี่ยบุกไปทั้งหมด 11 จุดนะครับซึ่งมีการยั่วยุนะครับจากทางฝั่งของประชาชนของเขมรที่ขึ้นมาปราสาทตาเมือนธมนี่ฮะเก็บไม่หมดผู้ชมครับทางฝั่งของทหารไทยของเราบวกกับนะครับประจานเลยครับในเรื่องของการติดตั้งอาวุธระเบิดนะครับทุ่นระเบิด PMN2 จนทำให้ทหารไทยของเรานี่ต้องเสียขาไปเลยครับแล้วก็เป็นการบัญชาการครับฟ้องเลยครับนี่ฮุนเซนครับเป็นคนสั่งฮะดอกแรกก็นี่แหละปั๊มน้ำมันไทยของเราวันที่24 กรกฎาคมท่านผู้ชมครับเราเองเนี่ยเก็บไว้หมดนะครับทุกหลักฐานไล่เลียงมาเป็นฉากๆเลยครับฟ้องด้วยภาพท่านผู้ชมครับเราไม่ได้ทำเหมือนโสเจียนตานะฮะที่ออกมาพูดเฉยๆไม่มีหลักฐานอะไรเรามีหมดครับนี่เราเก็บไว้หมดเลยนะครับการสูญเสียของ พลเรือนไทยของเราประชาชนไทยของเราที่โดนทำร้ายครับเราเก็บไว้หมดนะครับหลักฐานของนักวิชาการที่บอกว่าเขมรยิงก่อนท่านผู้ชมครับแล้วก็นี่นะฮะภาพเก็บมาหมดครับ BM 21ครับถล่มใส่นะครับโดยอาศัยที่ตั้งอยู่ในหมู่บ้านนะครับใช้มนุษย์เป็นบังเกอร์เป็นที่กำบังนะครับเรื่องนี้เองเนี่ยก็ต้องบอกว่ายังไม่จบแต่เพียงแค่นั้นนะครับก็ประจานในเรื่องของ fake news ซึ่งเรื่องนี้สื่อโลกนี่ออกมาประณามอย่างมากนะครับในเรื่องของ fake news ท่านผู้ชมครับไล่เลียงมาทั้งหมดเลย ให้กับทางคณะทูตทหารทั้ง 23 ชาติในการเข้าร่วมการรับฟังและลงพื้นที่ในวันนี้ท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าเนี่ยตามภาพนี่เลยนะคือเราเก็บหลักฐานไว้หมดเลยนะครับใช้คำว่าตอกตะปูฝาโลงใส่ฮุนเซนได้เลยครับสำหรับการทำผิดกฎบัตรสหประชาชาตินะครับรวมถึงการโจมตีใส่พลเรือนไทยของเรานะครับจนมีผู้เสียชีวิตและมีอาการบาดเจ็บหลายคนเท่ากับเป็นอาชญากรโลกและช่วงบ่ายครับก็ได้มาที่จังหวัดศรีสะเกษที่จังหวัดศรีสะเกษนี้นะครับคณะทูตจะไปเยือน 3 จุดท่านผู้ชมครับจุดแรกคือปั๊มน้ำมันที่ 2 เป็นโรงเรียนภูมิสลอนนะครับจุดที่ 3 นี่เป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลซัมเมงที่อยู่ใกล้พื้นที่นะครับในการสู้รบชายแดนไทยจุดแรกที่คณะทูตไปเยือนนะครับก็คือปั๊มน้ำมันนะครับตามภาพที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้ท่านผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าเป็นภาพที่เป็นหลักฐานชัดเจนเลยนะครับการละเมิดของทางฝั่งของเขมรที่ได้ยิงจรวดหลายลำกล้องอย่าง BM 21 มาตกใส่พื้นที่ปั๊มน้ำมันจนมีผู้เสียชีวิตมากถึง 8 รายผู้ทหารทั้ง 23 ชาติครับบวกกับเอกอัครราชทูต 3 ชาติระดับอุปทูต 3 ชาติครับแล้วก็ผู้แทนทางการทูต 5 ชาติได้มาฟังสรุปสถานการณ์นะครับจากทางฝั่งของผู้ว่าจังหวัดศรีสะเกษก็คือคุณอนุพงศ์สุขสมนิตนะครับที่ได้บรรยายเหตุการณ์อย่างละเอียดนะครับให้กับทางคณะทูตและสื่อจากทั่วโลกได้รับฟังข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งญาติผู้เสียชีวิตก็ได้ออกมาพูดถึงด้วยนะครับเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้กับผู้ที่เสียชีวิตทั้ง 8 รายซึ่งแน่นอนว่าฟังแล้วนี่น่าหดหู่ใจนะครับเพราะว่ามีน้อง9 ขวบได้เสียชีวิตไปด้วยซึ่งญาติผู้เสียชีวิตก็ได้นำรูปนะครับมาถืออยู่ที่หน้าปั๊มด้วยเพื่อให้ทางทูตและสื่อของต่างประเทศนะครับได้เห็นประจักษ์กับตาว่าสิ่งที่เขมรได้ลงมือทำไปนั้นคืออาชญากรของโลกซึ่งสื่อจากต่างประเทศก็เก็บภาพกันนะครับอย่างเต็มที่รวมถึงให้ทางทูตทหารเองนะครับตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุอีกด้วยนะครับนี่คือหลักฐานที่มันชัดเจนนะครับว่าเขมรเนี่ยได้ละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศในการพุ่งเป้ามาที่พลเรือนอย่างชัดเจนนะฮะท่านผู้ชมครับแล้วทางคณะทูตครับก็ได้ไปยังจุดที่2นะครับไปจุดที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลซัมเมงจุดนี้เขมรได้ยิงนะครับมาใส่ที่โรงพยาบาลชุมชนท่านผู้ชมครับซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่เอาไว้รักษาดูแลประชาชนนี่3หมู่บ้านท่านผู้ชมครับซึ่งมีประชากรรวมกันนี่ 2,200 160 คน ที่เข้าออกโรงพยาบาลซัมเมงแห่งนี้ท่านผู้ชมครับซึ่งทางฝั่งของผู้อำนวยการโรงพยาบาลครับได้ออกมาเล่าถึงเหตุการณ์บอกว่า 2:30 น.ทีมงานได้มีการทำงานอย่างปกตินะครับมีเจ้าหน้าที่ประจำโรงพยาบาลอยู่ 4-5 คนนะครับก่อนที่จะได้ยินเสียงปืนใหญ่แล้วก็พากันหลบไปที่บังเกอร์นะครับซึ่งในขณะนั้นก็มีเด็กเนี่ยเล่นกันอยู่เป็นจำนวนมากรวมถึงได้มีการย้ายผู้ป่วยออกจากพื้นที่อพยพด้วยซึ่งทางโรงพยาบาลเองก็ได้ให้เจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้ชายครับประจำพื้นที่อยู่เพราะว่ายังมีชาวบ้านนะครับในพื้นที่เนี่ยได้รับผลกระทบเพราะว่ากระสุนปืนใหญ่ของทางฝั่งกัมพูชานะครับไม่ได้ตกเพียงแค่ในจุดที่โรงพยาบาลอยู่อย่างเดียวนะครับก็คือตกใส่ หมู่บ้านเรือนของพลเรือนของเราด้วยนะฮะท่านผู้ชมทำให้ทางโรงพยาบาลจะต้องมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ชาย2นายนะครับประจำที่โรงพยาบาลก่อนเผื่อมีประชาชนได้รับอาการบาดเจ็บนะฮะท่านผู้ชมครับหลังจากนั้นเองเนี่ยสถานการณ์บานปลายครับก็เลยต้องมีการอพยพออกไปทั้งหมดเลยนะฮะ ซึ่งทางผู้ใหญ่บ้านก็ออกมายืนยันนะครับว่า เราอยู่กันตามปกติแต่ไม่คิดว่าเขมรจะทำแบบนี้นะฮะซึ่งทูตจากต่างประเทศนะครับ รวมถึงสื่อจากทั่วโลกได้เก็บหลักฐานไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะท่านผู้ชมในการเผยแพร่ข่าวต่อไปหลังจากนั้นนะครับคณะทูตก็เดินทางไปที่โรงเรียนภูมิสลอนนะครับเป็นพื้นที่ใกล้ชายแดนมากๆนะครับติดกับเขตเขาพระวิหาร ซึ่งก็ได้รับความเสียหายเช่นกันนะครับโจมตีทั้งปั๊มน้ำมันของเรานะครับมีผู้เสียชีวิตโจมตีทั้งโรงพยาบาลชุมชนและโจมตีทั้งโรงเรียนฮะ หลักฐานแน่นขนาดนี้ท่านผู้ชมไม่รอดแน่นอนสำหรับฮุนเซนซึ่งแน่นอนว่าการที่เรานะครับได้นำเอกอัครราชทูตไปเนี่ย3ชาติท่านผู้ชมครับบรูไนญี่ปุ่นเมียนมานะครับระดับอุปทูต3ชาติมาเลเซียสปป.ลาวแล้วก็อินโดนีเซียแล้วก็ผู้แทนทางการทูตระดับต่างๆนะครับอีก5ประเทศก็คือสหรัฐอเมริกาสิงคโปร์จีนเวียดนามและฟิลิปปินส์และรวมถึงผู้ช่วยทูตทหารนะครับรวม23ประเทศรวมถึงสื่ออีก150สื่อทั่วโลกนะครับในการไปทำข่าวในครั้งนี้ นั่นคือ จุดจบนะครับของฮุนเซนต้องมาจับตาทางฝั่งของเขมรเลยครับว่าโสเจียนไตจะออกมาปฏิเสธเรื่องนี้อย่างไรท่านผู้ชมครับแน่นอนมันปฏิเสธอยู่แล้วนะครับซึ่งก็รอให้ประชาคมโลกนี่โจมตีมันพวกนี้ท่านผู้ชมครับอย่าให้มันได้โผล่หัวขึ้นมาจากรูนะฮะมันโผล่ขึ้นมาเท่าไหร่เอากระทะตีหัวมันเลย EP นี้ผมได้สรุปนะครับสถานการณ์การลงพื้นที่ของคณะทูตมาให้ฟังกันเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะครับประเทศไทยของเรา ซัดด้วยภาพจริงนะครับเสียงจริง ไม่มีการแสดงนะครับอ้างอิงจากข้อมูลจริงให้กับประชาคมโลกนั้นได้รับทราบกันตอนนี้น่าจะให้เขมรเนี่ยขนลุกขนพองกันอยู่พอสมควร EP นี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ประชาคมโลกได้รู้กันนะครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ